สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาป่าเดินทางนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับวันนี้เป็นวันซอฟต์โอเพนนิ่งของ n t c h ์ชาเลดิวิสันออฟโคราชนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับ Till you made my world burn down, turn me แล้วมาปุ่มสุกนะครับก็ซื้อของไปฝากรุ่นพี่ที่จะเจอกันด้วยนะครับเป็นหมูเป็นอะไรวะเป็นกุนเชียงนะครับผมจากร้านปุ่มสุขนะครับขอนแก่นของฝากเยอะมากใครผ่านแวะได้ครับ Take on hope soon. ความสุขอย่างหนึ่งที่ผมชอบเวลาออกคลิปคือการฟังเพลงครับเพลล list เพลงโปรดและการขับขี่ให้ลมพัดใส่หน้ามันโคตรจะฟินเลยครับผมอย่างในคลิปผมก็กําลังฟังเพลง Rockstar ของ m i c h e l Back ถ้าใครเคยฟังเพลง,พลงนี้ในขณะขี่มอไซค์ก็คงจะรู้ว่ามันมันขนาดไหนครับผม แล้วนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปศูนย์ทอยชาเล่น,นะครับเราก็จะมาไหว้ายา่าโมก่อนนะครับอยู่ที่ ตรงลานย่าโมตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีประตูตชุมพลแล้วก็อนุสาวรีต่างๆมากมายนะครับให้มาท่องเที่ยวเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับใช้ได้ Pieces. You gotta see em. we ไม่ไม่นอ <c oughs> นกินนัดใช่ไหมแล้วจะไม่ต้องงแ,แล้วจะไม่ต้องทุกข์จนคิดกังวลมากมายจริงจริงต้องไม่เป็นอะไร <c oughs> แต่ทำไมครับพี่ <c oughs> แต่ทำไมแต่จะไมแพ้ดึกคืนอย่างนี้ เมื่อกี้ร้องเพลงกับพี่เขามานะครับพี่เขาน่ารักมากเลยปกติพี่เขาจะร้องตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยมาร้องตอนกลางวันนะครับว่างๆก็มาให้ทิพย์พี่เขาได้ครับพี่เขาน่ารักมากเลยอยู่ตรงลานย่าโมครับเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์พอยส์โคราชกันเลยครับวันนี้เป็นซอฟต์โอเพนนิ่งเนาะสนุกแน่นอนเลย No, no, no let's go no hesitating Your mind says yes and your body says oh let's go oh, oh. let's go go, go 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 let's go สวัสด,ดีครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ o y s e Halle r ส v i d วอสัน o อฟรนะครับวันนี้บรรยากาศตอนแรกเนี่ยท้องฟ้าสดใสแต่ว่าเริ่มมืดแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นการรวมคนนะครับจากทั้งขอนแก่นและต่างจังหวัดเนาะมาร่วมยินดีในการเปิด Soft Opening ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง มีพี่เซล์เค้นครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เค้นเค้นตีหรือเค้นตีนะพี่เค้นตีครับวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่คึกคักมากครับเนาะรถเยอะเข้ามากันตอนนี้ก็ประมาณสัก30เปอร์เซ็นต์แล้วครับยังจะมีอีกอันนี้30เปอร์เซ็นต์ครับ30เปอร์เซ็นต์อีก70บอ่ะเจอีก100กว่าคนต้องปิดถนนแล้ว มอนจะปิดอยู่แล้วครับตอนนี้โอเคโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เซลล์ออยสอัครับเชเลยครับอสวัสดีครับโอัสดีครับอันนี้น่คุ้นณนะครับไปประจำการทุกพี่ประจำการทุกพี่อยู่ั้งคอนเกและโกราครับสุดยอดครับนี่มัน นี่มันลุ่ยูทูปเบอร์นี่ว่าอะไรพี่อิทธิทุกคลิปคนนี้ต้อมีคันเตือทุกคลิปคลิปที่แล้วไม่ได้ไปกับเพื่อน <_ d ream> และนี้ก็คือบรรยากาศภายในนะครับคนเยอะมากไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าคนเยอะมากคนเยอะมาก และข้างหลังเราก็เป็นพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลแรดไรเดอร์นะครับที่ออก CVO ไปนะพี่เปิ้ลกับพี่ป๊อกพี่แก๊กสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พอยต์ออฟโคลาดนะครับก็เป็นครั้งเป็นวันแรกเนาะที่พอยต์เปิดตื่นเต้นน่าดูเพราะว่ามีตัวของใหม่ๆนะฮะทำไมวันนี้ตัวเย็นๆอ่ะ ไปเกินตัวเย็นนะกระทิบตัวเย็นเหรอมาซื้รถมาด้วยมากเลยเดี๋ยวมีรถให้ขี่สิ่งไปไปเดินดูบรรยากาศสวยมากเลยครับนี่โลโก้ฮาร์เลย์ยังใหญ่เลยสุดยอดสุดยอดอยู่นี่ก็มีรถเยอะมากเลยนะครับรถเยอะแยะมากมายไก่กอง สวัสดีครับพ่อครับอนุญาตครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับครับครับปอครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้รู้สึกยังไงครับโอ้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งเนาะวันนี้วันที่สองแปดศูนย์แปดอีแปดจนแปดนะครับเป็นวันที่เราเปิดขายอย่างเป็นทางการแล้วก็เชิญแขกเพื่อนพี่น้องมาร่วมกันวันนี้นะครับมาร่วมสนุกเนาะแล้วก็เป็นซอฟต์เป็นซอฟต์เปิดนิ่งครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ปอครับขออนุญาตเดิน สวัสดีครับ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 เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเพราะวันนี้มาดูรถครับพิแทสครับสวัสดีครับที่คุณสนใจเลยเนี่ยที่ Soft Tail Standard มันอยู่อ๋อตรงนี้ครับ Soft Tail s t a n า a r d อ๋อนี่แหละครับใช่ครับแล้วยังไงนี่ยังไงบ้างครับนี่ครับมันมีสีดำแล้วก็สีเทาครับผมเหนียะไหมเหนียไหมร้อนไหม สบายที่ตอนแรกร้อนตรงนี้น่าจะเปียกแล้วฝนมาแล้วระดับแดงแล้วแดงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แพ็คครับบรรยากาศคึกคืนมากคึกคืนมากครับพี่แดงคืดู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 ลูกค้าเราเนี่ยแก่พวกพี่เปิ้ลครับแรดไรเดอร์แรดไรเดอร์แล้วก็ FTW ครับเราพี่แพ็คนี่ยแรดไหมครับ นิดนึงครับผมเป็นแรดไม่ได้เป็นแรดไม่ได้เป็นแรดไม่ได้เฮ้ยนี่ไรส่วนล่ะอออันนี้อาลงแน่นอนครับเรื่องเซจีหายเราอาลงอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่คนนี้กันนะครับเดี๋ยวรอเขาคุยธุระลาก่อนเขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวรอเขาคุยทุระลาก่อนนะครับเราไม่รู้เขาจะคุยธุระเสร็จตอนไหนโอเคคุยเสร็จแล้วพี่สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ3ามสล้านทำไมเราเรามาเจอกันอีกรอบแล้วใช่ไหมแม่เราเจอกันทุกที่ครับเขาเรียกว่าดวงสมงคงดีวันนี้ไม่ฝนอ๋อไม่แน่ครับลมแรงมากเลย แต่วันนี้บรรยากาศชึ่มชืนมากเลยนะพี่คนเยอะมากและนี่พี่มาถึงนานหรือยังครับพี่มาถึงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับอ๋อมาถึงครึ่งชั่วโมงเนาะงานมากันก็ประมาณเจ็ดลำโอ้สุดยอดเลยคืนนี้นอนนี่นอนนี่ครับนันนนนนนนมนนนนนนอนนนดนนนเนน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 นยนนนดนนรนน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 คนนอนนคนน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 นันนนครับสวัสดีครับนนนนันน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 นสวัสนีนรับสวัสดีครับกัจัง ตรงจากไปหาเลี่ยนสัตว์แล้วการก็เป็นเซลล์ของที่นี่ของที่ยิคูดาเลยครับถ้าสนใจหาเลี่ติดต่อกันได้ยินดีครับสวัสดีครับ c o ก k <uk> i e You going to be Santa Claus for today? I look <c uk> like I'm just coming <uk> from North Pole It's very hot outside <c uk ie> จะแนะนำเสนอเลยครับเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อ W m o โต r s ต t o นะฮะคือไม่ไม่สําคัญว่าใครจะอยู่แล้วพงอมอะไรแต่ผมขับมอเตอร์ไซค์ครับแต่ผมขับมอเตอร์ไซค์ครับต่ผมขับมอเตอร์ไซค์ครับเยี่ยมจริงๆและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อิดนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะให้พี่อิดมาแนะนํารุ่นรถที่มีอยู่ในนี้ดีกว่าว่าวันนี้มีรถอะไรมาโชาว์บ้างเรียมกันก่อนไหม <ś led> <ś led> เลยเลยอ่ะมาเริ่มจากคันนี้ครับ อันนี้คือรุ่นอะไรครับพี่รุ่นนี้คือรุ่นแสตบ๊อบครับผมแสตบ๊อบทีซีซีครับพี่เครื่องหนึ่งสี่พันแปดร้อยหกสิบแปดทีซีมีกี่ล้อพี่มีสองล้อครับโฮ้ยเก่งมากไปขันต่อไปอันนี้คันนี้คันนี้สีอะไรพี่สีฟิลเลียนเกรย์ฟิลเลียนเกรย์อันนี้ดูบ่อยดูบ่อยดูบ่อยโอเคโอเคขายบ่อบ่อยอันนี้มีเบาะกี่เบาะพี่อันนี้มีสองบ่ออันนี้มีสองบาะโอเคโอเคเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้เก่งมากเก่งมากพี่สุดยอดคันนี้มีไฟเลีย้ยวไหมพี่คันนี้มีไฟเลีย้ยวนะไหมมีอยู่แผงสี่นะเทลโปรแผงสี่อ่าเห็นไหมโฆษณาซอฟเทลนะครับมีโปรหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับผมอ่าเป็นของแต่งแสนสี่หมืม่นบาทอันนี้อ่ะพี่อันนี้โลไลเดอร์เอสพีรุ่นนี้ชื่อว่าโลไล,ล,ลเดอร์เอสพีครับมีกระจกข้างขวากี่ข้าง มีกระจกข้างขวาหนึ่งข้างซ้ายหนึ่งข้างนะเฮ้ยจริงอ่ะจริงฮะมันเป็นรุ่นพิเศษเหรอพี่อ่ารุ่นพิเศษจะมีกระจกกลางมาให้อีกหนึ่งโอเคเอาพอแค่นี้ก่อนสองสารคนดูและฝั่งนี้ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองนะครับบรรยากาศครับ ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้เราจะไปอะไรนะพี่เอกจะไปหาซีในเมืองอ๋อจะไปหาเลขสี่ใช่ไหมครับใช่ครับหาเลขสี่แน่แไปกับพี่เอกเลยมาบอกใครไปกันสีตาแก้มมาตาแก้มมาไต่ป่าเราฉีบมาเราฉี่าเราไม่รอป่ากันเอาให้กูดีกว่า งาน So ฟต o โอเพน g ิ่งของ p o i s t h า r l e y d i v i s ิ n ั of c o r a รเป็นการเชิญพี่น้องชาว2องล้อที่มีใจรัก h า r l เ y d ์ v i ว s o n มารวมตัวกันเพื่อเป็นการแสดงความยินดีและพบเจอมิตรภาพที่รวมตัวกันจากความรักในสิ่งเดียวกันหากคุณกำลังมองหารถ Harley d i v i s ิ o n p o i s ซ h a r ร e y d i v i s ว n ส of c o r a คคือจุดหมายที่คุณต้องแวะมาเพราะนอกจากรถที่ครบคันแล้วที่นี่ยังมีบริการที่ครอบคลุมรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการช่วยแนะนำการเลือกซื้อการปรับแต่ง ไปจนถึงบริการหลังการขายภายใต้สโลแกนดูให้ครบจบที่พอยส์แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใกล้ๆขอนแก่นไปขอนแก่นอยู่โคราชมาที่ศูนย์โคราชนะครับน้องๆทีมงานของพอยพาริมิชานทีมนดีนรับทุกท่านนะครับดูให้ครบจบที่พอยนะครับอบับ